ชมรมคนบ้านบ้านรวมล้วนคนมี ศรัทธายินดีทำดีให้กับสังคม รวมตัวกันก่อด้วยใจ ทำต่อไป ไม่สิ้นทำทั่วทุกถิ่นด้วยความเต็มใจ
สวัสดีครับ วันนี้ชมรมคนบ้านๆเสนอกิจกรรมมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนและร่วมแข่งกีฬาฟุตบอล ที่โรงเรียนวัดสุพรรณพนมทองตำบลพันชาลีอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก เมื่อบ่ายวันที่ 21 กันยายน 2563 ชมรมคนบ้านๆได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดสุพรรณพนมทองตำบลพันชาลีอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก ในโอกาสที่ผอ.สมหวังบุญผ่อง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสุพรรณพนมทองเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายนนี้นะครับ โดยมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนจำนวน 33 ทุนทุนละ 300 บาท รวมเป็นเงิน 9,900 บาท
ผูกพัน ร่วม
เห็นตามภาพนี้นะครับ สมาชิกชมรมคนบ้านๆได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน บริเวณหน้าเสาธงโรงเรียนวัดสุพรรณพนมทองตำบลพันชาลีอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ชมรมคนบ้านบ้านที่ออกสัญจร นอกจากฝึกฟุตบอลมีทุนร้อนมอบการศึกษา เป็นแสงสว่างกลางใจ สร้างฝันให้ เป็นจริงเราทำทุกสิ่งสร้างที่พักพิงให้คนสอง แคว
มอบทุนการศึกษาเสร็จแล้วนะครับ ได้ร่วมแข่งกีฬาฟุตบอลเชื่อมความสัมพันธ์ กับทีมวังทอง FC
เพื่อนพ้องน้องพี่ต่างมีใจผูกพัน ร่วมแข่งกีฬาสร้างสารสัมพันธ์ พอจบเกมนั้น ผู้เสือกินข้าวคุยกัน ชมรมคนบ้านบ้านที่ออกสัญจร นอกจากฝึกฟุตบอลมีทุนร้อนมอบการศึกษา เป็นแสงสว่างกลางใจ สร้างฝันให้ เป็นจริง เราทำทุกสิ่ง
นักวิ่งมันก็เว้ยนะเจอนักวิ่งเว้ย
ให้
อ้างไส้แตกทุกที เคยอยู่บนเขา ด้วยการมา เขาอยู่น้ำรินผมอยู่เนินสว่าง
และคู่หนึ่งนะครับชมรมคนบ้านกับทีมกรีฑาอาวุโสพิษณุโลก
คนมี ศรัทธายินดี ทำดีให้กับสังคม รวมตัวกันก่อด้วยใจ ทำต่อไป ไม่สิ้นทำทั่วทุกถิ่นด้วยความเต็มใจ ใกล้ไกลไม่เกี่ยงขอเพียงให้เด็กได้มา
ที่ผ่านมานะครับชมรมคนบ้าน ได้ร่วมโครงการสวทพิษณุโลกสัญจรร่วมสร้างบ้านให้กับพี่น้องประชาชน
สร้างฝันให้ เป็นจริงเราทำทุกสิ่งสร้างที่พักพิงให้คนสอง แคว
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
และมอบทุนการศึกษากับนักเรียนในโครงการ NBT พิษณุโลกสัญจร
เพิ่มพูนความรักและสามัคคี เพื่อนพ้องน้องพี่ต่างมีใจผูกพัน ร่วมแข่งกีฬาสร้างสารสัมพันธ์ พอจบเกมนั้น ผู้เสือกินข้าวคุยกัน ชมรมคนบ้านบ้านที่ออกสัญจร
และมอบอุปกรณ์สนามเด็กเล่นให้กับโรงเรียนวัดบ่อภาคตำบลบ่อภาคอำเภอชาติตระการ
มอบการศึกษา เป็นแสงสว่างกลางใจ สร้างฝันให้
พบกับกิจกรรมดีๆในโอกาสต่อไปกับชมรมคนบ้านวันนี้สวัสดีครับ
ที่พักพิงให้คนสอง แคว
อยู่เฉยๆนะฮะโอ้โห ใกล้ๆใช่ไหม เอาหน้า โอเค ทำคลิปให้นะฮะยังดียังหรู
โรงเรียนไหน